สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องการแสงทองมีเดียชาแนล แสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับ สมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วก็คุณผู้ชมที่ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องแจ้งเตือน คลิปที่เรานำเสนอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามราคาแพะอัปเดตราคาแพะแจ้งราคาแพะ รอบเดือนนะครับตลาดนัดแพะห้าจังหวัดทางอีสานนะครับแล้วก็แพะส่งออก ก็นัดแพะรวมแต่ละจังหวัดนะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่สอบถามราคาแพะอัปเดตราคาแพะขุนล่าสุด ซึ่งเราก็แจ้งไปแล้วนะครับ ทิศทางของตลาดแพะ นะครับอนาคต ความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์และความเคลื่อนไหวในรอบเดือนนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องการแสงทองมีเดียชาแนลครับ คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องการแสงทองมีเดียชาแนล วันนี้กับราคาแพะที่อยู่ในพื้นที่อีสานล่างนะครับ ตลาดนัดแพะจังหวัดเลย แล้วก็นัดแพะรวมนะครับในห้าจังหวัดหลักๆนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็ ติดตามกันอยู่ตลอดนะครับว่าความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรบ้าง นัดแพะในแต่ละจังหวัดนะครับแล้วก็ แพะที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับการรวมตัวของนัดแพะต่างๆที่อยู่ในเขตจังหวัดต่างๆแล้วก็คุณผู้ชมที่ติดตามช่องการแสงทองมีเดียชาแนลกับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทด้วยนะครับเพื่อนๆที่ ติดตามเพื่อนๆที่สนใจสมุนไพรสมาร์ทโกท หรือว่าคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสมุนไพรสมาร์ทโกทเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับ ก็ ในส่วนที่พี่น้องสั่งซื้อนะครับ สรรพคุณสำหรับแพะสรรพคุณสำหรับการดูแลสุขภาพแพะในเรื่องของการขับพยาธิ ใช้บำรุงเลือดบำรุงร่างกายสร้างกล้ามเนื้อให้แพะนะครับแล้วก็เสริมแคลเซียมสร้างภูมิคุ้มกัน นะครับลดอาการท้องอืดนะครับที่แน่ๆก็คือปัญหาเรื่องของการลดอาการท้องอืดนะครับปรับสมดุลในร่างกายระบบขับถ่ายต่างๆนะครับสมุนไพรที่ช่วยมีฤทธิ์ ให้แพะช่วยเจริญอาหารของแพะด้วยนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับ สำหรับพี่น้องที่ เจอปัญหาเรื่องของขา อ่อนแรงหรือ ท้องอืดบ่อยนะครับ กินได้ไม่ดีขึ้นนะครับก็คือกินได้น้อยนะครับสุขภาพไม่ดี ผอมแห้ง นะครับ แล้วก็ ปัญหาต่างๆของการ เป็นหวัดได้ง่ายนะครับอย่างเช่นเป็นหวัดได้ง่ายหรือว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ไม่กระปรี้กระเปร่าหรือว่า ปัญหาของการแพะไม่ดื่มน้ำนะครับแพะกินน้ำน้อยนะครับแล้วก็เรื่องของไข้หวัดเรื่องของอาการหวัดแล้วก็น้ำมูกนะครับมีอาการไอในช่วงเย็นๆอากาศเย็นๆแล้วแพะก็จะมีอาการไอ นะครับอันนี้สมุนไพรของเราช่วยได้นะครับ ช่วยในเรื่องของสุขภาพแพะ ช่วยให้แพะเจริญอาหารแล้วก็ช่วยขับลมนะครับลดอาการท้องอืดนะครับป้องกันหวัดด้วยนะครับสรรพคุณที่ดีๆมีเยอะแยะนะครับ วันนี้กับสมุนไพรสมาร์ทโกทเพื่อให้ทุกท่านได้ใช้สมุนไพรดีๆกับสมาร์ทโกทซึ่งเรามีการจัดส่งให้เก็บเงินหน้าบ้านนะครับเก็บเงินบริการเก็บปลายทาง นะครับตรงนี้ก็ช่วยจัดส่งให้นะครับช่องทางในการสั่งซื้อก็คือสั่งซื้อผ่านทาง สายตรงนะครับโทรแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับแล้วก็สั่งซื้อผ่านทาง แอดไลน์ก็ได้นะครับแอดไลน์มาที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ได้เลย หรือ โทรสายตรงก็ได้นะครับหรือจะทักเข้าไปที่แชทก็ได้แชทเพจนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท by บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มนะครับก็ยินดีที่จะ ให้คุณผู้ชม แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ก็ ราคาแพะอัปเดตหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแพะขุนสิบกิโลกรัมถึงสิบแปดกิโลกรัมถึงสิบเก้ากิโลกรัมก็อยู่สักประมาณหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าบาทบวกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท บางจังหวัดก็จะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ บางจังหวัดจริงๆแล้วส่งราคาให้เราทราบนี่ก็คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็ จริงๆแล้ว คงจะเป็นบางพื้นที่เท่านั้นเองนะครับซึ่งมีราคาที่ ต้องบอกว่า ราคาไม่ได้ไม่ได้ไกลกันมากนะครับทางนครสวรรค์ ชัยนาทอ่างทองกำแพงเพชรทางกาญจนบุรีทางราชบุรีสิงห์บุรีลพบุรีนะครับ ก็ ราคาแพะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ส่วนพี่น้องทางภาคเหนือก็หนึ่งร้อยสามสิบบาททางพี่น้องทางน่านขอบคุณ เอฟ ซี ทางน่านด้วยนะครับสั่งซื้อสมาร์ทโกดล่าสุดนะครับจัดส่งให้แล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทางน่าน ทางน่านทางพะเยาก็ดีหรือว่าทางเชียงใหม่ก็ดีนะครับพี่น้องทางตาก นะครับพี่น้องทางตากนี้จะมีพื้นที่ห่างไกลนะครับแต่เราก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับในการจัดส่งก็จัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในพื้นที่ห่างไกลเขาเรียกว่าพื้นที่ห่างไกลนะครับค่าจัดส่งก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับห้าสิบบาทต่อชุดหนึ่งนะครับ ก็เราก็มีบริการนะครับไม่เสียค่าเพิ่มเติมในส่วนของพื้นที่ห่างไกลสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สั่งสมาร์ทโกดในพื้นที่ห่างไกลนะครับ ราคาแพะทางอีสานนะครับนครพนมสกลนครทางมุกดาหารนะครับบึงกาฬอุดรธานีทาง หนองคายหนองบัวลำพู นะครับชุมแพพี่น้องทางขอนแก่นนะครับวันนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับส่วนราคาแพะขุนนั้นก็อยู่ประมาณนี้แหละครับแต่จริงๆแล้วส่วนของพี่น้องที่ อสอบถาม เข้ามาแต่ว่าอีสานบนนี่มีแพะเลือดสูงนะครับแพะเลือดสูงก็ตอนนี้ก็ราคาก็ก็ เริ่มต้นที่ แปดพัน บาทนะครับต่อ ต่อหนึ่งตัวนะครับ ตัวละ แปดพัน บาทนะครับตัวละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็แล้วกันก็ประมาณนี้ นะครับส่วนราคาแพะขุนก็ยังไม่ได้ตกลงมาแต่อย่างใดนะครับก็ยัง มีราคาที่ชัดเจนนะครับให้เกษตรกรได้เลือกใช้กันนะฮะเลือกว่าเอามาบำรุงเอามาดูแลกันนะครับ ส่วน เอฟ ซี ที่อยู่ในพื้นที่ ชัยภูมินะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับพี่น้องทางชัยภูมิขอบคุณที่สั่งสมาร์ทโกทเข้ามาเยอะมากนะครับชัยภูมิโคราชเนี่ย นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่เลี้ยงแพะเยอะนะครับ โคราชชัยภูมิแล้วก็บุรีรัมย์ทางสุรินทร์นะครับสั่งเข้ามาเยอะช่วงหลังมานี่นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพี่น้องทางกาญจนบุรี กาญจนบุรีทางอ่างทองลพบุรีสิงห์บุรีแล้วก็ราชบุรีส่ง มาเยอะทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้ก็ช่วงหลังๆมาก็จะเป็นภาคอีสานตอนล่างนะครับซึ่งสั่งเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ที่สนใจผลิตภัณฑ์สมาร์ทโกทสมุนไพร สลับถับขับพยาธิแพะนะครับหรือว่าช่วยขับพยาธินะครับช่วยเจริญอาหารช่วยบำรุงเลือดนะครับช่วยเจริญอาหารแล้วก็ช่วยขับลมช่วยแก้ไอได้ด้วยนะครับก็สมุนไพรเหล่านี้ก็จะช่วยให้สำหรับพี่น้องที่ใช้สมุนไพรแล้ว ระยะยาวๆมีผลดีไหมมีผลดีมากเลยนะครับกับการใช้กับสัตว์ทั่วไปใช้กับวัวใช้กับควายก็ได้ใช้กับแพะใช้กับแกะได้หมดเลยนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกท สั่งซื้อทาง Lazada นะครับ search หาพิมพ์คำว่า Lazada พิมพ์แอป Lazada แล้วก็พิมพ์คำว่า Smart Goat หรือโทรสายตรงก็ได้นะครับโทรสายตรงที่ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สายตรงหรือแอดไลน์เข้ามาที่ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้กับสมุนไพรสมาร์ทโกท สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ระยะยาวๆจะดีมากๆเลยนะครับใช้ผสมน้ำ ใช้ผสมน้ำนะครับสองถ้วยกาแฟต่อน้ำห้าลิตรต่อน้ำสิบลิตรได้เลยนะครับแล้วก็ใช้แบบผสมอาหาร ผสมหญ้าเนเปียสับผสมฟางสับ นะครับผสมอาหารข้นก็ได้นะครับใช้เบาๆหรือว่าใช้ ใส่ขันตักน้ำให้กินเลยครับหนึ่งถ้วยกาแฟหรือหนึ่งช้อนโต๊ะต่อตัวก็ได้นะครับก็ใช้ได้หมดเลยนะครับก็แล้วแต่ว่าท่านจะให้กินโดยวิธีไหนซึ่งจะเป็นผลดีสำหรับแพทย์ระยะยาวๆ นะครับ ลดอาการท้องเสียต้องบอกว่า ทำให้ลำไส้เขาดีขึ้นนะครับทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นช่วยเจริญอาหารนั่นเองครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมช่องการแสงทองมีเดียชาแนลกับสมุนไพรสมาร์ทโกท พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าสวัสดีครับ